อ๋อยามเหลียวค่ะเตมา ลูฮอฝืนลิกหยาดน้ำปังทำไข่คือคำสามคำวันในติขาอ๋อ สาธุโอกาสาโอกาสาโอกาสาการวะปูจองวมงอความกวมเตวมพระตราสังขาอุมุนธรรมโหมสามหมู่เจปมีคิงนายตะกะสังขาเจ้าคูฟ้าหนอยอด เต้าหอดกำปวกสิบสี่ตีโยกี่มีน้ำเฮียงเจอจอมข้อความเทศนาคำเจ้าเงาเสือ ปีในศาสนาพุทธเจ้าพระ มีมาสองเหงห้าปากห้าสิบไปสองขึงปวงป่วยตราโยกี่หอดมาสามปากเก้าสิบไปเอ็ดกำเหลียวตันเออเพื่อเขียวเจนนำลอยลงตึงคำเจ้าคู่สู้คำไว้ปีก้อนคำหอดเนอว่าจมเจ้านุ่มเท่าคำเจ้าเม็ดตายยาเพียวหอดมาเต้าโยกี่สีปากเมากาห่มปากกูเฮินกูเยไข่ตุงถอนเอาโคทำเจ้าเตีย มือในเลือนเก้าล่วงถึงสามวันยามตันสุดห่างสิมปังไว้ตราเฮาหาอ่อนกันไอ้โจวังปันฝีสังสัตกวนเสือล้วนโหปีห่างปีตั้งลีปหงลายกำวันอันสุดห่างปังทำคือคำสามคำสำตักไข่ปไหลสันเสือขอความที่เนอเจอใจสั่งอ่อนนับสอนไข่เสือเมียวกู้โซยาม คำสามคำอันว่าจำเตียวปังหลงป้อยปีก้อนคำป้นกว่ากึกป่าอลองถึงคำปืนเงาปืนเจ้าสุคำปามอ่านเจอในตักอ่านซ่านเตียงเลิกถูกเถิกจามวนตัวอีเสือหลังกาเมอเนตีหลังจวงตองเย้าเอามือเจอลองดีงามปีไหนตื่นวาลีอามเดนอ จังว่าพุทธภาษานาเมสมาเข้าป่ากุโสยเตอเมื่อเมื่อนานอ ปัวตังมัน หยาบตันแล้วก็ของโตจึนอยู่โมกินโมลูหูเย็นเงหมู่เจปานำคำเจนำสัทธาใหญ่เทียงปาเสจำและตั้งไกโปเจ้าสุคำหมอกเฟอก็จอมไป เหมือนหนังตำตีปวดจานปังหลงทวงเฮงไว้ปริยติสัทธมาปาละแก่นเจ้าจึงไตห้าสิบเต็มหลีปล่อยปีก้อนคำจีนำทุ่งเมาจีฟังเมืองขวานอ่อนกันโจจ้าขี่กาลายจุ่มลายโหมังเจอสมาลีโกเมากาซื้อเอายายาจับปาแก่นตั้งไก่เลียดไม่มังตีฝนสัมมาก็ยาอ่องมุงป่องผ้าจองย้ำเปียดยึกในยามตัวตกลดกายใหญ่เมื่องมใส่ว่าเคยลอมให้เตีย จังว่าอำลุดอำลอยให้ปอดไปงินขี่มังกำจะลีเสือซานให้ปอเลยดูเลยตันกูยำเปิ้นหันกวนอำเมื่อจูเนื้อเสียงเยตันหนึ่งปูสี่ปากห้าปากขึ้นคันเฮาซ้ำหิมกันซื้อเอาเจเมียวอาโลลองก้นทุ่งเมาในมีไหนเขาสุกเปิ้นเออให้หิมโคตรเสือวาน มังก็ว่าอันปันกวันตั้งเจอวางยืนจูปันเปียกสาน เมียวละสีก็หิมกันหนาหนาต้นตามือกินมือนอนอ่ำง่ายเช่นไฟตั้งหยับมืออาบสุกหน้ามังก็เพราะว่าตาก็ยามาเมาทัดจังว่าให้เป็นน้ำหยาดเครื่องตาหน้ากลุ่มทนเฮ่อโอนนายตานเพราะว่าเพียวจูถูไว้หลายเจอเมื่อไรหันเจ้าคู่สุขำแน่ตั้งเมสยาล้านเจ้าเวสันตราเพอก็เจอเซอขึ้นซ้ำลืมเปียดตั้งเมื่อเตียว ตีอยู่ตีนอนเสก็กำเฮาเคยอยู่อำปวมไม่เคยอยู่จอมกันก็ไล่หนึ่งเฮินสี่ก็ห้าก็ก็กลุ่มเท่าหนุ่มหมอฮับมีขับกูเมียวสายาโปตันตีวาเมืองนัดฟ้าอำเปิงห้างเครื่องเสือสา ในเพียวกว่าเฟอก็ปอยุ่มจูเฟอเจอมอขี้เนียงมังก็ยังว่าเมื่อนาอ่านใครขึ้นเปียวปีเมื่อก้อนแสง เนื้อป่วยนั่นจำกนก็อ่ำยุดอ่ำโหนผลก็หาหนึ่งเย้าหาหนึ่งขับตามอโศตัวห้องความหมอเสงสังขาเขาเจ้ามีเป็นสองเหงสามเหงปัวเตือนกนเฮินกำพองซ้ำตื้อแคบหมกมงเตียนตีว่าเคิงสูงเคิงกินพี่น้องไตแลพี่น้องปะโอเห็นปันเจเมียวกลุ่มกึกเพียงตาเขาปะว่าล้านเจ้าเวสันตราผุยมังก็จกไล่ฟราเจ้ากำพองซ้ำไลจ้าย่อมกับตินกับมือฮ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 ือทานโคอุ่มเจียมนุ่มเจียมเท้าเตียว จังว่าวันกันจมตานยอบงปางลงปล่อยปีก้อนคำเปิ้นเอาปั๊บทำต่างจังเปียเนพิตกาสามกวงสมาฝนฟองตกย้อยเนื้อปล่อยก้นนำเสือในจังว่าลีกำห้อยปืนขึ้นมาเนกันเพอก็ว่าอันอำหยับอำกินลียินเสือเจอนำเลอเมื่อปวกมือไหวซ้ำเลปินตยาอินเลตั้งนำเจเจมันตะเลก็มาเต้าเขาเจ้าคนจีฟังทานโปว่าโอเจียงโอเจียงมันไม่น่านามันเขาสบเลียงจังหางจอมตังผู้ไปขายคุณยากำพองทองโลเจ็ดอุปราตา จังว่าก้นทุ่งเมาเนี่ยพี่น้องจีพังเมืองขอนตั้งเสียงปีในหันจี้หันจุงก็เปิดมนกุงป้อยปีก้อนคำกึนยึงไข่เย้าคำหนึ่งเสียนหยีเตียนมาเข้ายอกี่ไหนโลเจียงสืบเพียงลังกาคืออลองเจ้าตึงคำกำป้นมาสร้างทั้งเศร้าอันที่เฮาเจียงกำตรามันยามเป็นที่เศร้าอยู่ตึงอลองพระเฮายาว นาเลไปหนังมือเหมือนเส้นก่อนโปสอนปึงเอาจะเจ้ามาอยู่จุ่มหมูตึงคำลำไม่หาไส้อาจจะซ้ำกว่ากินเยอวันเฮเลียดเกขึ้นเลม้นจำซอกเตียงงอกติดป่าใกล้เพียวกว่ากินน้ำขี้ขางมังที่มีองค์เขาเลียนคอนเมื่อนอนก็เสือสาปทานเป็นผงเป็นฝูง ตูโปห้าปากไปตูตูเมห้าปากไปตูวันกันเสือโนตีหอยตีกวางพระอลองตูตึงขับขึงกวนจุมในยุมยามนั้นมูเสือซ้ำในตัวหันเจอเขาเศร้าอ่องซ้ำอันเจอกองตาอีตุงหมายเข้าเจอเศร้าก้นปรนำหันเย้าเจียวสั่งเอาเหี้ยวมาโกงมาห่างไว้เอา เมื่อนั้นมีนางหลวงตึงเที่ยวถึงยาคึมหัดกึมจับตีนอำจังไปลินยานกาปัวหลวงพระมาหันก็มีว่าอันเขากินน้ำเสือลงคอโอ้โอ้ปีมาอยากเสเปิ้นจุ่มผงแขนจอยเกเสแขนตัวมือหาอมเอาน้ำเสือสร้างลังมาวางเหอนางไหลตุงกินใจปียาหอนยาเล อันน้องถึงคำเจ้าก็ของตัวเมตตากรุณาจังกว่าหาน้ำในก็ขึ้นซ้ำยาเสือเหี้ยวใหญ่ต่างอ่องอันเข้าน้ำห้องเขสอง ขึ้นจองฮัดเสือห่างอำจางมีก็เกเสงินเฮอเจอจอมาฮัดขอถอยเจอกินเสียงห้องมีก็หือยินลิ้นน้ำตาย้อยถึงกลางเอาเจ้าตายเปียดอ่อนตั้งเตีย ถึงเมสิก็เลยตั้งมองเปิ้ลายลายหลอกหลอกออกเจอกูเยิงซ้ำปอทางเปืองผูเก่าวนว่ามันเมาจึนเจ็ดลู่เปียดเสจจามันกว่าเนเกจอมถึงต่างเมต่างฝ่ายอำวายเย้ากว่าหอนกูงอนเล่าเลเก่าปีผิดเจอเจอในตึงเมเจอส่วนจอมวนนำเล ตีเตอลองถึงคำหอดกำตายเย้าพอเปลี่ยนขุนพีเมียวลียกโจอาโลจอมยินจอมหันความอันมีนางโมขังอูอีเจ้าโปเปลี่ยนผีมีเสียหิมหอมมันหือเลี้ยงจอมปีมาหยาบเนเจอกูยังมันซ้ำยังทางผู้เจ้าผิดเปืองไว้นอ มันยังป้องตันลาดว่าผู้ใจตัวงานกูโจกูปานห่างเก่าตักจังอำเภอมียังหิมตาผู้หามาจูตักรู้เอาตายเมื่อปลายหาเก่ามีเฮียงเสาเสียงตันสูงเตือเสลายพุงลายเจอเคอเคอวนกำเลอไม่เนอเจอความมั่งตันสัญญางยางในทางเปิงนามันเสียงอนิจจาขันธายาว จอมเปิดอุปทานใครมีอาณาตายเย้ามือกว่าตั้งจัดเมื่อเป็นลูกสาวหอคำอาญาตสลาวาปีนางมกสีเจอเฮาเหย่าเย้าซ้ำจังผู้ใจหน้านาเอาเปิ้นขันธาเสียงซากหอคำจังเฮอออกภาควันเมืองเมื่ออยู่ในเถื่อนเพอเกินอริญญาเหล่าห้อยยกกวยลึงป่าป่าจึงฝุ่งนาง ห้าปากปลายห้าก็นังเก่าปอขับใหญ่ค้างไว้ มือนั้นลองเจ้าสัมภาซ้ำกว่าเกิดเป็นลูกเจ้าเงินเงาต่างเอิงเฮียงเขิงพี่น้องสามก็อำชั่วมียันลายตานใกล้หลีหวนกูงอนเนียห่มปาตะปีกว่าจอมไฟจอมไปปหดตังไก่ เพราะว่าสามพี่น้องเขียวสามมอนตีนคอนยานกันเปียนันตั้งเฝอตั้งมันยามวันเนอสายเจอเขาหาปากยังไปหนึ่งก็กวนใจขับไปตินไปเพียวไก่ตึงกากวนหลายไปเปียหมอกหอยไม่ปึดกีมีลูกยิงเจ้ายาจาจังผู้ใจทนถึงตีอ่อนจึงนางสร้างเนอเถินโปไหลลายโคปีนี้ในยาว อหลวงพระวานในจำตักเปลี่ยนตึงไม่บันนันห้าปากไปก็เหมือนกันจัดเป็นตึงคำเกียงกำกินเจ้านำลายอำหูคิงเก่าไว้ตายวันตังมันนางจังเก่าตักเอาเปืองหือจำนอให้อันเลี้ยงเจอเลี้ยงคอเงินเสียงนั้นโมว่ามันใครเอาผู้ใจตายกาตั้งหลายโปเข้ากว่าหบเมียงเมียวกึ่งก้างอำจังสั่งตัว เจอเขาก้นใจหาปากไปก็เออนอตึงปังเข้าขวางลึงไม่หิมันมีไว้เจ้านางมะกะสีเจียนจีเปียจัดอาอาจปีเป่าเปียจัดเปียเสียงปานเก่าวันอังไหนหมอกลาดใครจัดเนฟอปานเจ้าตึงคำกำเมื่อโฟเสียงอ่อนตังนางเมาหือหูหันหวยนางเมาหือหูหันหวยเจอในเนเปียลอยลอยเขาก็วันเขาตัวป่วยมายาว เห็นนานเจ้านางแม่กะสีเช่นงีขึ้นเจียงอำซ้ำเปลี่ยนเทียงโตสามันป่าจวมกว่าห่มสางมือวางเมืองอย่าจื้อสสลาวาบีจังว่าปรมีในโนเจ้าฮัดเต้าปองก่อจอมจอยนางลีปานจัดกวนเถกหอเมียงเจอเจินสั้นสี ก็ในจังหวัดจัดเจ้าอลองตึงคำเตียวจังทำทูหงลอยลงตึงคำกับตำเสียงหมายหือหายลาลาสู่เก่าเฮาหาในมาอยู่เสาลีมาโอกาสมาในตุงถ่อมเอาขอทำยาดเตียว ปีในจังหวัดสตังทวงไว้เสปังลงปล่อยปีก้อนคำที่ลอยตึงคำเจ้าเสียสู้คำขึ้นถึงขับขึงโหตรากวนมาปอเตรียมเอาเจียมนอกจองเนจองตุงต้องหือยานเสียงหวานโหทำจับเจอโจลำจืนสานสีน้องตังลีคำเจ้าเทศนาโหใครทำมาอดวงหกขบเจ็ดนี่เจ้าเฮามาตีหมู่เจเวงอย่าหันเสือเมาเศร้าปีละเสก็อำหันห่างเท่าเตือกว่าก็เปิดเจ้าก้อยอยู่เลยศีลสมาธิปิญญาสิกขาไว้ขามเนียนเจ้าเสียนเสือสาเอาน้ำเจอทำเพื่อก็เพราะว่ามีหน้ามีใหญ่เป็นเจ้าสุขคำเฮายาว เจ้าก็นามาชื่อเสียงข่าวใหญ่เสมอลีไว้ตะไคร่ปืนต่างจึนจางทวนเมียดจูจานมาเตสันเทมีเจ้าสวมเขาจีใหญ่เอาใส่หงลีกเส้นจิกมาตาน้ำหน้าฮักต่อลูกสายสุกจีหอยจับมาห่างขันธาฟ้องมือวันอ่อนถึงที่เป็นยหานเจ้าสังขาโมจางหอสอน สังว่าเจ้าสุขำเจ้าสุขำโหธรรมเนลีเสือสีตั้งลานจาติเจ้าอยู่ตั้งยานถูหงจือปอลุงล่าสวยเจ้ามาหลงพุงกึนก็มีจีอื่นเปลี่ยนป่าคำเสือหักเปียงตับเตอใจคำเมื่อกำเหงหนึ่งเก้าปากหกสิบปลายสองเจ้าเอาเพียวทองเมืองกวนเสือล้วนห่มตั้งปีนางเปียววันอ่อนเย็นเงสองปีตั้งน้องหมดท่อมความปอตั้งเมมายา ปัวฟ้าเลี้ยงจวนเลกูตีกูเลียนก็ปีเสือเสือเสียนจีจีเต็งตัวเยงสายตาเห็นหาลิกลายวันงายปัวน้องใจตันสิบถึงไปสมาเจอไม้เอ็นอันพาการเวียนตัวทาโหเศร้ามาเห็นหาทำตราเมายึดถอนเมื่อวันอ่อนปาลีอัคยาเจียวกัดจังนา เมื่อนั้นปวดเจ้าเขาจือลุงล่าสวยเสกัวซ้ำเป็นเสียกรรมฐานมานมานลูกเจ้าจอมหยันเห็นไลก็ปอนนี้ใครทำมาตั้งอันเจ้าเสียสังขาฟ้าหมอกลาดหมอกาดสีชาเปลี่ยนลองหอยทำกำเจ้ากำจ้างตัวตัวขึ้นซ้ำหมอใครหมอหอเมตตากรุณาในปอปองจอยถอกแหงศาสนาเพอก็จมยอเตียว จังว่าเจ้าก็มาทาปรมีโหโยกีกุตีเจ้ากีเปิงปังลีต่างยอมยอกูปอกกำขาหน้าการศาสนาลงล่าจังเฮออโจยาโยกุงอีกเลยเจจุงเฮาขาตื้นว่าหันเสอป่วยยากามาทานาจริยาเจ้าคู่สุขมิงตาโนเจ้าหนุ่มเท่ามาไว้ปูจาเจ้าสยาจอมหูจักหันอันในก้นก็ต้องลีพี่ก็อำนำเฮาขามาสร้างเศร้าอยู่ในห่มหิมจำ เปิงหนึ่งสมาตกศีลามหาธรรมาจริยาเอ็มเออทูเจ้าคูป้าหลงกึ่งเจ้าสตางโปหงโฮโฮอเมียวตังลีหลายปีโฮทำจังว่าเจ้าคูสู้คำจื่อข่าวใหญ่โกนนำโคกมเนอห่มฝอยกุ้งมุนเจ้าปีไหนไหนก็มาป่องเพียวเต้าโฮเฮยโยกี่เจียมนุ่มเจียมเท่าเดียว ในจำนางอันโหมาเปียปันเขื่อนกึกทำคำสามคำเฮาเนเพปันเคียงนายยิงใจตั้งนำไก่จำเจอเฮาความกุงความเงาหือเลียนเมเสียเสือเสือเสียนกึกปาเจนจากลางเจอเขาเสือทุเฮียงเสียใจเลี้ยงก่อนนั้นเทียมกันโหตราเฮาหาเลยมาเข้าเกียงกำกาตั้งนำเยวลองเสียนยีโยกี่จือต่างเจอจืนปืดปาง ในว่าเจเจจงจงย่องกงสติเจมันเจ้าเสียนันตาสิริหูเมืองปีโตตากึกป่าเจ้าโกวิตาเจ้าติข้างญาณะเจ้ามุนิงตาตนอในพอข้อธรรมะมันเมียนเส้นเตียนเสือจางต่างย่างเสือซานเมืองนิพพานขเพียวจูเจ้าตะสาอ่านปวกสิบสี่ตื่นว่ามันทูเตียว สังว่ากูเจอกูสัมอำยอมพร้อมจอมศาสนาอันเจ้าโหลาดยา ลองหยาดกู้โสปัวโปวิริยาที่ว่าเจ้าคิงกวปกาจุมหมู่หันอยู่ลุงเสียโชเอเตีเงาเจอเท่าก็กลุ่มก้นหนุ่มก็ไกหันไว้น้ำไฟไหวจุงมีกุงเต้นังว่าเปือกามองมังลองอทางเฟอก็ย้อนนิปันสูงเอากายะขามสร้างตันกลุ่มวิยาวิจาผู้คนหนุ่มหมอต้มหมอหู ที่ว่าเจ้าตานาสีก็เมื่ออันเดินเก้าเมื่อเปียดคำวันสินเครื่องสูงเครื่องกินเนื้ออันปังทำลุงก็ขายยันป้าโน้นอ่องหมู่เจปอกกาดเลี้ยงเจอเมื่อเก้าคำตาหน้าหมู่จุ่มเฮือเฮิงเปิงเสือสี่สิบห้าเฮินอ่อนกันปัวเตือนจองตายจุงป่องเต้าตาหน้าจากะเมียวตาเฟินเขาในอ้าว เลินเก้าเมื่อสิบคำจำได้หันนายหมานเงินตาจ้างชิงนายคำเหลียงอ่องปู้หมู่เจปอกกาเท้าเขาเมื่อสิบเอ็ดคำหันเอาดีตัว อูอ่องโมตินนางมวนหอมอูมินโซต่อเทเทถอยปอกเนอดีเลอตอนอามาหันกนกำจังตราไข่กาป้นขายอุงโลกาสัมสราเจ้าตานาจากะสถาน เมื่อสิบสองคำซ้ำเป็นนายไหมคำอ่องเมียดลูกหญิงนางขินเทจีปอกห้องเมื่อสิบสามเต่าตาตั้นหน่อยเอาเสียมาตอรุจีจ้าเปลี่ยนสวยใสมีตาสู้ลาดหมวกหูอ่านไข่น้องในมีเจรนามากะปงตานผู้เฮเปียงกาเยงอ่างเจออ่านเปลี่ยนผู้มีมากลาวปานลอยตา เมื่อไรสิบสี่คำซ้ำเป็นเจ้าตรงละผ้าสีป้าเจียงยาคิงอ่องป้าคิงจามยุ่นคิงจอนิดคิงชิดสวยลายถวยฟ้อมว่ามีเทียงมาในสิบห้าเซนงีตานาจากายโยกี่คนเงก็เมนายจ้าเสียงจันสาใจสามเหลี่ยงนางสวยยิงคิงสวยจืนอายกึกป่าสถานให้กลุ่มทนในมนจอมศาสนาเจ้าสยามโยยองวันเนเจอน้ำใจคึกทูหงมากับตานปง กำในเดินลองคำหนึ่งซ้ำเปลี่ยนพี่น้องเขว่ามากุโสตราฮะในโยเซียนโตโตโยเสือข้าวข้าวทุ่งเมากัดเย็นลองสองคำซ้ำเปลี่ยนจุมนายโยกี่ตึกพิรกาศคึกตวนลองสามคำเมื่อในซ้ำเป็นนายโยกี่เจอนวนจรอบคิงเขาตั้งเหนือดีเหลือทูซานอ่อนกันโยตานเปียกสานอ่านเนื้อทงเสือทับจังว่าเจ้งก็เจ้งดูก็ดูหันอยู่ตื่นอาบเตีย ในก่อนจังหวัดเจ้าตานาวิยาวิจากูกอนเฮาในเสือล้นเหมือนกันเมื่อในวันนั้นสุดที่กูวันเจ้าเสียกำวีหอปันเฮาหันจมยาจมตราเลียดไฟมีมาสิลายคือคือโพอันเฮาเมื่ออาบตักเมาเสือส่งกาตั้งหลวงยามกาบลงหมอกสิลายอาลาเฮียงตราเจ้ามาเปียเฮาเอาน้ำตากาคิงกานายเขาปอไข่ยอดออกปีในกว่ามันซานว่าซานตุยว่าตุยวันฝุ่ยปังตราสัมยาวันฝุ่ยกะบ้าโอลัมปิดสัมยาวันผิดวันอันโยกี่เอาฟ้าเอาศาสตร์มาลิดมาเสือที่เกิดในก็มีปัดมีล่างอาสร้างเส้นงีเมื่อในโยกี่เตกลุ่มทนปยามออกยุกนามกำฟองสัมมาฮับโคออกเจมเจ้าเจมเจียวเมียวเปิ้กันนอปอมุงตาเยงหันลดกาแลเสียงเกปาเทียงตรงเปียงเฮงที่หงทำเอาน้ำยำตองอ่อมกิมซิมเปียดตังไม่กวังกาปออีกเมตังเสียดูนาดเปียมมาสตวาสาธุกึกความจอมฮับมุนตราสายข้อความจับติชากันในเตียวสวยสุนอ สาธุ สาธุ สาธุ